ความงดงามที่ไม่อาจเลียนแบบได้ คุณเชื่อไหมว่ามีพระบางองค์ที่แค่มองก็รู้สึกถึงพลังที่ไม่เหมือนใคร อย่างเช่นสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่องค์นี้ค่ะ ซึ่งวันนี้เนี่ยนะคะออมก็ได้นำพระองค์นี้เนี่ยมาส่องให้กับทุกๆท่านได้ชม เดี๋ยวจะลงกล้องให้ดูรายละเอียดของพระองค์นี้แบบใกล้ๆกันค่ะ พอลงกล้องพิจารณาให้ดูแบบใกล้ๆ พระองค์นี้เนี่ยนะคะ ผิวพรรณวรรณะของเขาจะดูออกขาวอมเหลือง ดูนุ่มนวลตาค่ะ และเห็นไหมคะว่าจะมีคราบแป้งสีขาวๆที่ดันออกมาจากองค์พระ ลงมาที่ช่วงลำตัวแล้วก็วงแขน ซอกแขนทั้งสองข้างเนี่ยดูลึกลงไปค่ะ และอย่างตรงนี้เนี่ยจะเห็นการหดแห้งและรอยปริแยกของเนื้อพระ และตรงนี้เนี่ยนะคะ ถ้าสังเกตดีๆเนี่ย ใต้ตักขององค์พระก็จะแลเห็นเส้นผ้าทิพย์อยู่หนึ่งเส้น และเม็ดมวลสารหลักๆที่ควรจะมีอยู่ในพระสมเด็จวัดระฆัง ก็จะเห็นได้ชัดเลยนะคะว่าเป็นเม็ดละเอียดละเอียดที่ฝังอยู่ในเนื้อพระค่ะ แล้วก็กระจายอยู่ทั่วๆทั้งองค์ ซึ่งเดี๋ยวออมเนี่ยจะส่องให้ชมให้ทั่วทั้งองค์นะคะ รับชมความงดงามของพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่องค์นี้กันค่ะ และสิ่งที่ทำให้องค์นี้พิเศษจริงๆเลยคือความมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่ไม่เหมือนใครค่ะ ทั้งพิมพ์ทรง ผิวพรรณวรรณะ และเนื้อหามวลสารที่ลงตัวจนเกิดเป็นเสน่ห์ที่ไม่ธรรมดาจริงๆค่ะสำหรับสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่องค์นี้